สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับคนที่เป็นเบาหวาน เส้นเลือดตีบ หรือ stroke โรคหลอดเลือดสมอง สัญญาณเสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าโรคหลอดเลือดสมอง คือภาวะที่เซลล์สมองถูกทำลาย ซึ่งมีสาเหตุมาจากเส้นเลือดตีบ อุดตันหรือว่าแตก ทำให้ขัดขวางการลำเลียงเลือด ซึ่งนำออกซิเจน และสารอาหารไปเลี้ยงสมอง ส่งผลให้สมองสูญเสียการทำหน้าที่ จนเกิดการอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต เรามาดูเรื่องของโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมองกัน คนที่เป็นโรคเบาหวานมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองแตก หรือตีบ หรือฉีกขาด มากกว่าคนปกติประมาณ 2-4 เท่า และยังมีโอกาสเกิดโรคหัวใจได้มากกว่าคนอายุเท่าๆกัน คนเป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดจะมาก นานๆเข้าน้ำตาลในเลือดจะเกาะตัวเป็นก้อน จับกับไขมันในหลอดเลือด มากทำให้หลอดเลือดตีบ ทำให้เลือดไม่สามารถไหลเวียนไปเลี้ยงสมอง สมองขาดออกซิเจนทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมในที่สุด สาหร่ายเกลียวทองกับโรคเบาหวาน แพทย์ญี่ปุ่นได้ใช้สาหร่ายเกลียวทอง รักษาโรคเบาหวานอย่างได้ผล อันนี้หลักฐานอยู่ที่หนังสือความลับของสาหร่ายเกลียวทอง ผลการรักษาโรคที่นายแพทย์ญี่ปุ่นค้นพบ เป็นข่าวดีจากบุญสมฟาร์มสาหร่ายเกลียวทองเชียงใหม่ครับ